สวัสดีครับ ผมทัชพลอินตาพรหมนะฮะ Sales Director จาก Sangfor Thailand นะครับ ก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาเจอพี่ชัยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น IT Manager ของ บริษัทอิชิตันนะครับ ก็เลยจะขออนุญาต พี่ชัยช่วยเล่าประสบการณ์นะฮะในการดูแลระบบ IT นะครับ ก่อนที่จะมีใช้ ระบบ Hyper Converge นะครับ แล้วก็หลังใช้นะครับ ว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นอาจจะขออนุญาตพี่ชัยช่วยรบกวนแนะนำ
ครับ
บริษัทอิชิตันคร่าวๆให้กับทางพี่ๆน้องๆของเราได้รู้จักกันมากขึ้นนะ
ครับ ครับก็สวัสดีครับผมธงชัยมั่นจิตนะครับเป็น MS Manager บริษัท Ichitan Group จำกัดมหาชน นะครับก็ องค์กรเราเองเนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับการผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับก็เราหลักๆเรามองเรื่องของการเน้นพัฒนาเครื่องดื่มคุณภาพนะครับที่มีดีต่อสุขภาพนะครับนำเสนอ ผ่านรูปแบบที่ทันสมัยนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคนะครับซึ่งเราจะเน้นพวกการใช้นวัตกรรม สร้างธุรกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ จัดการนะครับรวมถึงการมองหานะครับโอกาสในการพัฒนา นะครับแล้วก็ ช่องทางการจัดจำหน่ายที่ เป็นแบบใหม่ๆนะครับรวมถึง การต่อยอด สู่การสร้างผลประกอบการที่ดีที่สุดนะครับ
ไม่ทราบว่าก่อนที่พี่ชัยจะมาใช้ระบบตัว Hyper Converge เนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโรงงานหลายที่เนี่ยหันมาให้ความสนใจ
ครับ
เปลี่ยนมาใช้ระบบตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าพี่ชัยก่อนที่จะใช้เนี่ยมีปัญหาหรือว่าเจอ ประสบการณ์การใช้งาน อะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ในการใช้ระบบ IT ครับจริงๆทุกองค์กรมันก็ตอนนี้ก็คือไปในเทรนด์ที่ค่อนข้างจะเป็น hyper converge แทบกับทุกองค์กรนะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าเราประยุกต์ใช้ยังไงนะครับในส่วนของผมเองประสบการณ์เนี่ย เรา วิสัยทัศน์ของแผนกเองเนี่ยก็ต้องมองเรื่องการบริหารก็คือ เราจะ ทำงานในเชิงรุกเราจะไม่ทำงานในเชิงรับนะครับสิ่งที่เรา
ครับ
มองหาระบบมาใช้นะครับณปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือเรามองว่าเราจะเอาระบบ IT มาบริหารคน
ฮะ
หรือเอาระบบคนมาบริหาร IT นะครับซึ่งมันมองได้2อย่างการเอา IT มาบริหารคนก็อย่างเช่นเรื่องระบบ Security ที่เราต้องควบคุมความปลอดภัยด้านข้อมูลอะไรพวกนี้ซึ่ง
ฮะ
คนเราเองทำไม่สามารถทำได้อยู่แล้วต้องเอาระบบมาช่วย
ครับ
อีกในส่วนหนึ่งการใช้คนบริหาร IT ก็คือการเอา process ต่างๆนะครับที่เป็น process การทำงานใช้ IT เข้ามาให้คนใช้งานอันนี้ก็คือมันก็เป็นได้2แบบนะครับขึ้นอยู่ว่าองค์กรจะประยุกต์ใช้ยังไงนะครับในปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยในการทำงานเนี่ย
ครับ
ส่วนการบริหารจัดการของ IT เราก็รู้อยู่แล้วว่าในการดำเนินงานมันก็มีเรื่องของ การ maintain ระบบนะครับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันดีขึ้นนะครับการรวมถึงการมองถึงความเสี่ยงที่ระบบจะเกิด
ครับ ครับ
downtime นั้นปัญหาหลักที่นี่ก็คือ สมัยก่อนเองเนี่ย เราใช้ระบบ IT มาก็ถ้าตอนนี้ถ้านับได้ก็เกือบ8 ปีละนะครับนั้นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างเนี่ยมันจะ
โอ้
ชำรุดแล้วก็หมดอายุการใช้งานนะครับการที่เราจะซื้อระบบมาเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงให้มันดีขึ้นเท่าเดิมเนี่ยมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ครับ ครับ
นะครับรวมถึงการ maintenance ที่เราจะต้องเสียไปนะครับ
ครับ
นั้นการมองหา solution อื่นมาช่วย ในส่วนนี้มันก็เป็น point หลักในการที่จะเอามาใช้งาน
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเองก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
ผมก็เห็นว่า มีเจอปัญหาหลายด้านเหมือนกันถูกไหมครับพี่นะครับคราวนี้หลังจากนั้นพี่ชัยก็ได้ลองหา
ครับ
solution ถูกไหมพี่จนไม่ได้เจอ
อืม
solution ตัว Hyperconverge เนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้ในตลาดก็เห็นว่ามีค่อนข้างหลายแบรนด์หลายตัวเลือกนะพี่เลยอาจจะขออนุญาตสอบถามว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ชัยถึงเลือกที่ใช้
ครับ
solution Hyperconverge ของ Sangfor
ก็อันดับแรกเลยครับเรามองที่ issue ก่อนคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบที่เราใช้อยู่นะครับอันที่สองคือ
ครับ ครับ
ความคุ้มทุนที่เราจะขอ ของงบประมาณในการทำนะ
ครับ
ซึ่งเองตัวเองผมก็ต้องทำ detail หลาย ๆ อย่างเพื่อเสนอผู้บริหารเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาเราขอซื้ออะไรคุณต้องมีเหตุผลในการซื้อแล้วก็ซื้อแล้ว
ใช่ใช่
องค์กรได้ประโยชน์จริงนะครับ
ใช่
ซึ่งมันก็มีหลายหลายค่ายที่ผมเอา มาทำ POC ก็คือ test
ครับ
ให้มันเหมาะสมกับองค์กรกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
อือฮึครับ
ว่าสมเหตุสมผลไหมนะครับซึ่งผมเองเนี่ย
ฮะ
บางครั้งก็ต้องยอมอย่างที่มีอคติก็เคยพูดไปว่า ยอมโดนด่าหรือยอมโดนว่าตอนที่ของงบประมาณในการซื้อระบบ
ครับ
ดีกว่ายอมที่โดนด่าตอนที่ระบบมันล่มแล้วมันกลับคืนไปได้เนี่ยคือเป็นความสำคัญ เพราะว่าในการทำงานจริงๆอ่ะเราเป็นคนดูแลระบบ
ครับ
นั้นเรามองเห็นความเสี่ยงมองเห็นอะไรตรงไหนเนี่ยเราก็ควรที่จะทำข้อมูลมันเสนอผู้บริหารไม่นั้น
ครับ
ถ้าเกิดปล่อยไว้แล้วเกิดปัญหามันเสียหายค่อนข้างเยอะเพราะว่าของเรามันผลิต
ใช่
24 ชั่วโมงแล้วส่งขาย นะครับ
ถูก
ถ้าระบบล่มมามันผลิตไม่ได้ไม่พอเรายังขายไม่ได้อีกนั่นตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง maintain แล้วก็หาระบบมาใช้นะครับ
ครับ
ที่มาในการเลือกของ HCI เนี่ยที่เรานำหลายๆค่ายเข้ามา test ทั้งหมด 4 ค่าย มีSangfor เป็นหนึ่งในค่ายนั้นนะครับ
ครับ
ก็ Sangfor เองเนี่ย ได้ให้โอกาสทางอิชิตันในการ test ประมาณ 1 ปี มันก็เลยทำให้ว่าเออเราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการ test POC
ครับ
ส่วนค่ายอื่นเนี่ยใช้เวลา test ไม่นานเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ประกอบเรื่องของ cost ที่มันค่อนข้างสูง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาในการที่เลือกใช้ solution ของ HCI ของ Sangfor เพราะว่าคือเราเองเราไม่ได้เอามาใช้กับระบบ Office อย่างเดียว เราเอามาใช้กับระบบ การผลิต
ครับ
ต่างๆ อย่างเช่นพวกระบบ SRS ระบบ SCADA ที่เราสามารถที่ต้อง convert ระบบเข้ามาใช้นะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยมันก็ ถามว่าสามารถทำได้ไหมทำได้ แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนการทำงานมันจะไม่เหมือนกัน กับประกอบของ Sangfor มันทำแล้วมันเร็ว
ครับ
เร็ว2 cost ค่อนข้างถูก
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับระบบ ของเจ้าอื่นเนี่ยก็ถูกกว่ากัน 50% ซึ่งกับ
อืม
solution ที่เราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ
ครับ
แต่ว่า ในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ย
ครับ
โอเคแน่นอนของ Sangfor มันยังไม่ได้ออกตลาด มามากเท่าไหร่ทำให้ Sangfor คะแนนในส่วนนี้
อาจจะมาทีหลังเจ้าอื่นอ่า
แต่ว่า ผมก็เลยใช้วิธีการคือ
ครับ
ขอยืมใช้ปีหนึ่ง test ปีหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งนี้มันทำได้
ครับ
ก็เป็นที่มาในการเลือกใช้ของ HCI Sangfor ครับ
ครับ แล้วหลังจากที่ ใช้งานแล้วเนี่ยครับพี่จริงๆรวมตอนที่ test ด้วย1 ปี จนถึงตอนนี้ก็น่าจะ เกือบ2 ปี2 ปีกว่าเนี่ยครับพี่
ครับ
ผลลัพธ์ในการใช้งานทั้งในเรื่องการ support ความ stable เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ถ้าถามเรื่องผลลัพธ์ จริงๆการเปลี่ยนพวกนี้ยังไงเราองค์กรเรามองผลลัพธ์อยู่แล้ว
ครับ
ว่าทำแล้วได้อะไรนะครับสิ่งที่ผมทำไปคืออันนี้คือ มันจะเป็นข้อหนึ่งที่ถูกเขียนไว้ในโครงการที่เสนอผู้บริหารไปว่า เราลงทุนนี้เราได้อะไร
ครับ
นะครับซึ่งในโครงการที่เราทำของ HCI ตัวนี้เราทำภายใต้ issue ที่เกิดขึ้น
อื
issue ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอุปกรณ์ที่มันชำรุดนะครับ
ม ใช่ครับ
ซึ่งการเปลี่ยนทั้งหมด การจะทำ maintain ให้ระบบทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิม อุปกรณ์เหมือนเดิมเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างสูงมาก นะครับสูงมากนะครับ
อืม
เปรียบเทียบกับการที่เรานำระบบ HCI มาใช้นี่ครับมันทำให้เห็นเลยว่า cost เนี่ย ต่ำลงมา 90%
โห
ไม่ได้พูดเวอร์แต่ว่ามันมีหลักฐานมันมีข้อมูลที่เราทำอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันถูกทำไว้เพราะเสนอผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ระบบคลังสินค้าที่มันเกิดชำรุดอยู่ตอนนี้ณตอนนี้นะครับผมประคับประคองให้มันใช้งานได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเป็นระบบเป็นเหมือนเดิมใช้เงินค่อนข้างจะสูงประมาณ โอ้ถ้าเปรียบเทียบก็หลายแสนเหรียญเหมือนกัน
อืม
เหรียญนะฮะ กับระบบ back office หลังบ้านที่เราจะต้องเปลี่ยนให้เหมือนเดิมก็ใช้เงินประมาณ2-3 ล้านซึ่งมันแพงมาก แพงมากใช่ก็เลยถ้าเรามองระบบนี้แล้วทำให้ระบบนี้มันทำงานได้อันดับแรกเลยเรื่องของ
สูงจริงๆครับ
cost ที่
ครับ
มัน เราไม่ต้องเสีย 90% แบบที่2ก็คือเขาเรียก
อืมครับ
use get a lot ก็คือหมายถึงว่าใช้ ให้น้อย
ครับ
แต่ได้ประโยชน์มาก
อืม
เดิมทีเรามีเซิร์ฟเวอร์ประมาณ20กว่าตัวปัจจุบันมีเซิร์ฟเวอร์อยู่3ตัว
ครับ โอ้อย่างที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับพี่
นะครับ นะครับใช่ตัวนี้แหละฮะก็คือก่อนนี้จะมีตู้เรียงกัน5ตู้นะครับ
ครับ โอ้
ตอนนี้เหลืออยู่2ตู้นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยเรื่องของสิ่งที่เราส่งเสริมต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือพลังงานไฟฟ้าพวกนี้มันก็
ครับ ครับ อืม
จะถูกใช้น้อยลง
อืมค่าไฟนี่ลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
คือ
หลังจากเปลี่ยนเป็น Hyper Converge
อุปกรณ์มันลดไป 70 ถึง 90% นั้นการใช้ไฟฟ้ามันก็ต้องลดตามการใช้งานแต่เรา
ครับ ตามเปอร์เซ็นต์นั่นเลย อืม
เองประเมินไม่ได้ว่ามันลดได้เท่าไหร่แต่ว่าเมื่ออุปกรณ์มันลดลงอ่ะการใช้ไฟฟ้ามันลดลงแน่นอนใช่ครับใช่
ครับค่าไฟก็ควรจะลดลงอ่า
ส่วนพื้นที่นะครับจากห้อง
ครับ
ที่ต้องใช้พื้นที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดลง
อืม
อุณหภูมิการใช้แอร์อะไรลดลงการบริหารจัดการก็ลดลงนั้นทุกอย่างสวนทางกันเลยก็คือใช้ให้น้อยแต่ว่าประโยชน์ได้มากขึ้น
ครับ อืม
นี่คือก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
นี้เรามองเห็นด้วยตาแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปถามเลยมองมาอ๋อเห็นแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาในการทำ
โอ้ ครับ
ครับ
ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ หลายส่วนเลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชัยมากนะครับที่
ครับ
สละเวลานะครับแชร์ประสบการณ์การใช้งานนะครับทั้งก่อนแล้วก็หลัง ที่เปลี่ยนมาใช้ HCI วันนี้นะครับก็เราจะเห็นว่าข้อมูลหลายๆส่วนน่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับ
ครับ
หลายๆท่านนะฮะทั้งจริงๆไม่ใช่เฉพาะในส่วนของโรงงานนะครับในกลุ่มของทุกองค์กรทุกบริษัทนะครับสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ ในอนาคตนะฮะถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะ ศึกษาเทคโนโลยีตัวนี้นะครับสามารถติดต่อทางซังฟองประเทศไทย ได้เลยนะฮะเรามีทีมที่ปรึกษาทีมผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเหลือนะครับตลอดนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชัยมากเลยครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ